กาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิบล็อกเข้าขวาแล้วดึงครับไม่ได้เหมือนกัน ติดครับจังหวะนี้ ยังได้อยู่ครับ ชนะศักดิ์ ครับ ยิงอัดเข้าไปครับปัดออกมาได้ครับวัชรพงษ์แล้วยิงลูกเอาเรียบร้อยเลยครับ 1-0 ครับ ประตูแรกมาแล้วครับเป็นของกาญจนาภิเษกวิทยาลัยครับ ชนาธรบุญกุลครับ ดูชมภาพช้าครับ จังหวะเข้ามาของธนบูรณ์ครับแล้วยิงด้วยซ้ายครับ ที่เสาสองครับ เรียบร้อยเลยครับ
กลางสนามก็ทำใจหน่อยครับเพราะว่ามันอาจจะขรุขระหน่อย
เป็น หาดทรายขาวใช่ไหม
อะไรครับ
เอา
เอ้า
ออกมาในด้านซ้ายครับทางด้านของชัยภูมิ
จิรายุครับทำไง
แล้ว อ้าวเรียบร้อยหมายเลข11ครับธนบูรณ์
เอ้า เรียบร้อย
ลากการครับ
เกม ครับเกมนี่เปิดมาจากทางด้านของจิรายุครับลากมาถึงเส้นหลังแล้วก็ปาดกลับมาแล้วก็โล่งๆเลยครับแหม
นี่ฮะ
ทางด้านของธนบูรณ์
ก็ยังเป็น สไตล์บอลแบบเดิมนะครับ
เจอน้องบอย
ต้อง เต็มหน้าแข้งนะฮะ
ครับ
อันเล็กไม่ได้ต้องอันใหญ่เลยครับ อ้าวช่วงท้ายเกมกาญจนาภิเษกยิงลูกนี้โก
โอ้ ย
ล
แม่นึกจะได้ก็ได้เลยนะฮะบุกมาตั้งหลายทีไม่ได้ครับประตูที่3มาแล้ว
โอ้โห สวยงามเหลือเกินครับลูกนี้คุณผู้ชม 3-0 เลยครับ ภาพช้าครับจากทีมงานช่อง7โอ้หมายเลข 7ครับ
ดูครับ
ปั่นลูกนี้ฟับเข้าไปเลยครับ
จิรายุทธหรือเปล่าครับ
สวยจัดเลยครับลูกนี้ นี่ฮะ
ปั่นด้วยซ้ายครับโอ้โหบอลโค้งเข้าประตูไปเลย
วิถีแบบ สุดยอดเลยครับมาทั้งทีครับเอาลูกหนึ่งก่อนครับไม่ได้อีกเอาได้อยู่ครับ
แม่ไม่เอาได้ยิงเลย
แล้วยิงลูกนี้โอ้กระชอกครับ
โอ้โห
เซฟไปได้ตรงตัวไปหน่อยครับ ไม่ออกซ้ายออกขวาเลยครับ
เอา ยิงยิงยิงโอ้โหช่วยเชียร์ได้แล้วครับประตูหนึ่งโอ้โห
<laughs>
แม่ ต้องบอกว่า ดีใจกับทางด้านของทุ่งตะโกด้วยครับแม่ดีใจเหมือนเขาได้แชมป์เลย
โอ้โห
ดูครับ เชียร์อยู่ประตูหนึ่งก็ได้จริงๆครับแม่จังหวะนี้โกเตะออกมาแล้วก็ มันชนตัวแล้วครับแล้วก็ มาถึงก็ยิงเลยครับซัดเลยครับ
<laughs>